คุณคงคิดใช่ไหมฮะ ว่าผมเป็นสัตว์ที่เดินได้ช้าที่สุดในโลก
The race is on!
เห็นไหมฮะว่าในประเทศสเปน ถึงกับมีการแข่งขันหอยทากเดินกันเลยทีเดียว ต่อไปหากจะเปรียบเทียบว่าทำอะไรช้าแบบหอยทาก คุณคงต้องคิดใหม่แล้วล่ะฮะ <laughs>
รักเขาไหม อย่าตีเขาเลย กัดเขาหน่อย รักเขาไหม
หอยทากก็เป็นสัตว์ที่เราเรียกว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะโครงสร้างมีเปลือกแข็งหุ้มมีตัวที่อ่อนนุ่มในการเดิน หอยทากไม่ช้านะถ้าเทียบกับขนาดตัวของสัตว์อื่นในการเคลื่อนที่เนี่ยไปสังเกตดูนะว่าถ้าเขาเริ่มต้นเดินจริงๆจังเนี่ยนะ10 วินาทีนี่เดินได้เป็น10 กว่าเซนเลยนะยืดตัวออกไปหันไปทีอ้าวหายไปแล้ว เวลาเขาเดินไปเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อส่วนเท้าทั้งหมดที่อยู่พื้นล่างเนี่ยนะแล้วก็รวมทั้งตัวทางด้านหลังเนี่ยนะครับมันเป็นกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อตามยาวกล้ามเนื้อตามขวางมันจะหดคลายหดคลายสลับกันส่วนนี้แหละที่ใช้ในการขับเคลื่อนนะเห็นไหมเนี่ยเคลื่อนแป๊บเดียวนะจากขอบกระจกเนี่ยขึ้นมาข้างบนละ ไม่ช้านะหอยทากนี่ไม่ช้า นะครับกล้ามเนื้อมันจะมูฟขึ้นเป็นลูกคลื่นมันมีกล้ามเนื้อตามขวาง กล้ามเนื้อตามยาวสลับกันสลับหดยืดหดยืดหดยืดทำให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
นี่ขนาดผมไม่มีขาหรือเท้าเหมือนพวกคุณนะ ยังเคลื่อนที่ได้ขนาดนี้เลย หลายคนเข้าใจว่าหอยส่วนใหญ่ต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมฮะ แต่หอยทากอย่างผมเป็นหอยฝาเดียว ที่วิวัฒนาการขึ้นมาอาศัยอยู่บนบกได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ถ้าดูจากหลักฐานฟอสซิลก็ลักษณะรูปร่างเนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนนะจาก200 กว่าล้านปีเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวอยู่กับโลกได้มาตั้งเป็นร้อยๆล้านปีเป็นสัตว์พวกแรกของโลกที่มีปอดเห็นไหมเวลาใครจะศึกษาเรื่องการหายใจด้วยปอดเนี่ยต้องมาศึกษาหอยทากก่อนตัวนี้หอยทากสยามเนี่ยเปลือกด้านล่างเนี่ยเขาจะใสใหญ่ๆเป็นเส้นเครือข่ายอย่างเงี้ยนะคือเส้นเลือดในถุงลมปอดแล้วเราก็จะเห็นตึ๊บๆเนี่ยนี่คือหัวใจเขาเห็นไหมครับตุบตับตุบตับนะพร้อมกับเส้นเลือดที่อยู่บนถุงลมปอดนี่แหละคือหอยมีปอด
คุณคงไม่เคยเห็นปอดของหอยทากกันสินะครับ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่คุณจะได้เห็นปอดของผมใกล้ชิดขนาดนี้ อาจเป็นเพราะว่าหอยทากอย่างพวกผม ไม่ค่อยเป็นที่น่าสนใจสำหรับพวกคุณเท่าไหร่ จนกว่าจะจบรายการนี้ <laughs>
คนไทยจริงๆแล้วรู้จักหอยทากน้อยมากนะผมเชื่อว่าคนไทยบางคนรู้แค่หอยทากลายหรืออย่างเก่งก็รู้จักหอยทากสยามรู้สัก 2-3 สปีชีส์ ซึ่งจริงแล้วใครจะรู้ว่าประเทศไทยมีมากกว่า600 สปีชีส์จากที่เราทำวิจัยมา 30 ปี หอยต้นไม้เนี่ยต่างประเทศใช้ชื่อว่า Gem of the Forest เขาเรียกว่าเพชรนิลจินดาของป่ามีสีสันที่หลากหลายสีเหลืองสีชมพู ถ้าเอาลูกโลกมาเนี่ยนะ ทั้งแถบที่อยู่ในแถบศูนย์สูตรเนี่ยเรียกว่า Tree Snail Belt เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มีหอยต้นไม้ในแต่ละที่ก็จะมีหอยต้นไม้คนละแบบละแบบน่าสนใจมากแต่ถ้าแถวบ้านเราและ Southeast Asia จะเป็นหอยต้นไม้เรียกว่าหอยนกขมิ้นอันนี้คือสมบัติที่ล้ำค่านะครับมองเห็นมันจะตอบเรื่องวิวัฒนาการในเชิงพื้นที่ได้นะครับเป็นหอยที่ดำรงชีวิตบนต้นไม้ทั้งชีวิตเลยตั้งแต่ออกลูกเป็นไข่ไข่ฟักออกมาเป็นตัวตัวก็เดินหากินคือดำรงชีวิตทั้งชีวิตอยู่บนต้นไม้เขาเลยเรียกว่า tree snail
บางคนคงไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนใช่ไหมล่ะ นับเป็นสมบัติล้ำค่าทางธรรมชาติของป่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะฮะ และความมหัศจรรย์เมื่อพวกเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนบกก็คือ ความสามารถในการดูแลผิวพรรณของตัวเองไม่ให้แห้ง โดยการสร้างผิวหนังให้หนา สร้างเปลือก ชโลมผิวตัวด้วยการสร้างเมือกไงล่ะฮะ
ความพิเศษของหอยทากเนี่ยในการอยู่บนบกเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าจะต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เป็นพื้นดิน มีหนามมีของแข็งแรงต่างที่จะบาดเท้ามันได้การจะเดินจะทำยังไง สิ่งที่หอยทากทำแล้วประสบความสำเร็จคือปล่อยเมือกมาใส่ที่เท้าพร้อมกับเดินไปบนเมือกนะครับตรงปลายปากเนี่ยปลายด้านหัวเนี่ยเมือกจะไหลเหมือนคนน้ำลายไหลอ่ะ ปล่อยแล้วให้ไหลมาแล้วตัวเองก็เดินไถไปเรื่อยๆดินแข็งๆเนี่ยเขาก็ไปได้นั้นคือเหมือนเดินอยู่บนแผ่นฟิล์มอันนี้คือเมือกสำหรับการเดินประเภทที่2ก็คือเมือกที่ชโลมตัวเมื่อขึ้นมาอยู่บนบกแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือว่าตัวต้องไม่แห้งเราจะต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมที่มีแสงอาทิตย์ทำไง หอยทากบกเนี่ยนะมันจะมีเนื้อเยื่อแมนเทิลก็จะเป็นตัวที่สร้างเมือกปล่อยเมือกออกมาชโลมร่างกาย ภายในเมือกที่ชโลมร่างกายนอกจากมีสารที่ทำให้มันเนี่ยนะครับทำให้กล้ามเนื้อยืดมีอิลาสตินมีอะไรเนี่ยนะ ยังมีสารสำคัญคือสารที่ฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียไวรัสอะไรต่างๆพอหอยทากเห็นไหมเดินเด่นเป็นสง่าตัวมันเชื้อโรคแบคทีเรียก็ไม่กิน ซึ่งมาจากเมือกตัวนี้แหละ
เมือกของหอยทากเราไม่ได้มีประโยชน์กับแค่พวกเราเท่านั้น ชาวอียิปต์โบราณได้ค้นพบความจริงนี้มานานแล้วฮะ จากการที่พวกเขารู้จักใช้เมือกจากหอยมาบำรุงผิวพรรณพวกผมเก่งไหมฮะ ที่ผลิตของดีมีคุณภาพแบบนี้เองได้
ตั้งแต่สมัยยุโรปโรมัน empire จักรวรรดิโรมัน บริโภคหอยทากกันอย่างมาก จนทั้งไม่พอทำเป็นฟาร์มเลย แล้วก็พบว่าเมือกหอยทากเนี่ย มันเป็นยารักษาโรคกระเพาะเมื่อสมัยนู่นน่ะอียิปต์โบราณ สร้างเป็นยาเหมือนลูกกลอนเนี่ยแล้วก็เลยทำฟาร์มเลี้ยงกันคนนิยมบริโภคหอยทากคุณบอกกินหอยทากแล้วเนี่ยสุขภาพดีผิวพรรณเปล่งปลั่ง เป็นการรายงานถึงขนาดนั้น ตอนนี้เขาพิสูจน์กันแล้วนะเอามาทำเครื่องสำอางใช่ไหม cosmetic สามารถที่จะมาใช้กับมนุษย์ได้ เพราะนั้นเขาถึงเลยบอกว่า หอยทากเนี่ยบำรุงผิวพรรณตัวแม่ตัวพ่อเลย ก็ได้เลียนแบบมาจากหอยทากนี่แหละ นะเพราะมนุษย์ก็วิวัฒนาการมาจากสิ่งพวกนี้อยู่แล้ว
และยังมีการค้นพบอีกว่าเมือกของเรามีคุณสมบัติช่วยสมานแผลเพราะมีสารไฮยาลูโรนิกรวมถึงมนุษย์ก็ยังนำพวกผมไปปรุงเป็นอาหารชั้นเลิศได้อีก แต่ผมไม่ได้มีประโยชน์แค่เอาไว้กินนะฮะ มีบางคนนำพวกผมมาเลี้ยงไว้เหมือนสัตว์เลี้ยงเลยละเพราะพวกเขาเห็นประโยชน์จากนิสัยการกินของหอยทากอย่างพวกผมไงเชื่อไหมล่ะฮะ และนั่นแหละคนที่ผมพูดถึงกำลังยุ่งอยู่เลยทำอะไรอยู่ครับ
ก็เตรียมหาของกินมาให้เจ้าจ่อยพวกนี้ตัวกระจ้อยพวกนี้ สิ่งหนึ่งที่คนที่มาเยี่ยมชมฟาร์มเขาถามเราบ่อยๆก็คือหอยทากเขาอยากจะกำจัดมันแล้วก็เลยเริ่มที่จะ ศึกษาเลี้ยงหอยทากดู ตัวที่รักที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น แก๊งจ่อยนะฮะเชื่องนะฮะตอนนี้ก็คุ้นคนมากว่าไงว่าไงคุยแล้วเนี่ย ว่าไง สงสัยเอียงคอเหมือนแมวเลย <laughs> หิวหิว ถ้าเกิดว่าอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเนี่ยก็ทำปากจูบุอารมณ์ดีขอข้าวกินวันไหนร้อนไม่สนใจเขาก็ม้วนกันอยู่ในกระดองเขาหรือว่าแบบไม่มีอาหารที่ชอบเขาก็ไม่ออกมากินงอนอะไรเงี้ย ตลกดีไม่คิดว่าตัวเองจะสนิทกับหอยทากได้ขนาดนี้เพราะไม่อาจจะต้องไปตรวจบางอย่าง <laughs> เราเนี่ยสนิทกับมันก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวอย่างเงี้ยตัวไหนกระดองแตกไปก็เศร้า
<laughs> ผมชอบแฮะคนที่มองพวกผมด้วยสายตาและความคิดที่ต่างออกไปแบบนี้ยินดีนะครับ
พวกนี้เขารักษาตัวเขาเองได้ กระดองแตกเนี่ยก็ต้องมีการซ่อม เขาก็จะขับ mantle อีกแหละ mantle นี่สำคัญมากเลยนะ กระดองแตกก็สร้างเมือกออกมา แล้วก็เอาไบคาร์บอเนตจากอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยก็เป็นปูนมาฉาบปิดใหม่ ถ้าแตกไปแล้วเนี่ยการซ่อมเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้ว คือมันหมุนหมุนหมุนมาแล้ว ไม่มีทางที่จะกลับมาซ่อมให้เหมือนเดิมได้ เพราะฉะนั้นเราถึงได้ดูได้ว่าหอยนี่มันมาซ่อมมันแตกมาก่อนอย่างเงี้ยเราดูได้ อีกอันหนึ่งก็คือว่าการซ่อมร่างกาย มีแผล ถ้าหนีมาได้ถ้าไม่ตายเนี่ยรักษาแผลก็ได้เนี่ยมหัศจรรย์ไหมไม่ต้องไปลงหมอเลยนะครับ
วันนี้เราตั้งโจทย์ว่า เราเลี้ยงหอยทากไปเพื่ออะไร แล้วมันขยายเป็นธุรกิจได้ไหม บนโลกนี้มีคนที่เลี้ยงหอยทากแล้วเลี้ยงชีพได้ไหม ถ้าเลี้ยงชีพได้แสดงว่าหอยทากที่ใครต่อใครอยากจะเอามันออกจากบ้านไปให้ไกลๆตัว มันก็ อาจจะมาสร้างเป็นธุรกิจได้ พอคิดถึงหอยทากครับมันก็มีเมือก แต่สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยคือความสามารถในการที่จะใช้สรีระของเขาเนี่ยในการทำให้โมเลกุลต่างๆมันเล็กลง มะเขือเทศที่มันช้ำแล้ว แตงกวาที่มันเหี่ยวแล้ว เห็ดที่มันเหี่ยวแล้ว มันก็มีขยะอาหารเหลือเต็มไปหมด แล้วเอาไปทิ้งที่ไหน ของที่เราทิ้งอ่ะแต่เป็นของอร่อยของเขาอ่ะ จะมีสมาชิกเป็นใครแล้วก็ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้น้องก้าเนี่ยแนะนำว่าตัวไหนทำหน้าที่อะไรนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำพนักงานในร้านของเรากันนะครับ ซึ่งพนักงานกลุ่มนี้ของเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเก็บกวาดขยะอินทรีย์นะครับจำพวกผักผลไม้หรือว่าเห็ดนะครับผม อย่างตัวแรกนะครับก็จะเป็น Giant African ก็เป็นกลุ่มของหอยทากยักษ์ที่เป็นสายพันธุ์ต่างถิ่นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเขาพัฒนาให้มันมีสีเนี่ยที่หลากหลายมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็น Giant African Snail นะครับ แต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นสีเผือก นะครับ พวกนี้ก็นอกจากเลี้ยงไว้กำจัดขยะอาหารแล้วเราก็เลี้ยงเขาไว้เป็นเพื่อนในฟาร์มของเราด้วย ทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ลุกลานต่างถิ่นนะครับ มันก็เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วนะครับ คนญี่ปุ่นนำเข้ามาทานนะครับในช่วงสงคราม แล้วก็พอเสร็จสิ้นการรบเนี่ย น้องๆพวกนี้เนี่ยก็อยู่ในประเทศไทยแล้วก็แพร่ขยายพันธุ์
ありがとう。
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูพวกหอยทากที่เป็นหอยทากพันธุ์ไทยกันบ้าง เจ้านี่คือหอยหอมนะครับ หอยหอมเนี่ยก็เป็นหอยที่พบได้ทั่วไปตามธรรมชาติในประเทศไทยเลยนะครับ บทบาทหลักๆของเขาเนี่ยก็คือช่วยย่อยขยะอาหาร ช่วยย่อยเศษใบไม้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงเขาอย่างถูกวิธีนะครับ มันก็จะไม่มีพวกพยาธิปนเปื้อนมา อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเสิร์ฟขึ้นบนโต๊ะอาหารได้ ครับในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นหอยทากนวลนะครับ หอยตัวนี้เนี่ยมีรายงานว่ามีบริษัทนะครับเข้ามาลงทุนเพื่อที่จะผลิตเอาเมือกของมันเนี่ยไปใช้ทำพวกเครื่องสำอางนะครับ เอาไปทำครีมบำรุงผิวนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ เวลาเขาจะสกัดเมือกกันเนี่ย เขาก็จะถูด้านท้องของเขานะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยดีดตัวของเมือกออกมานะครับ เดี๋ยวเราลองดู มันเป็นกลไกป้องกันตัวครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยลื่นนะครับ ภายในเมือกเนี่ยก็จะมีกลิ่นหรือสารบางอย่างที่ศัตรูตามธรรมชาติของเขาไม่ชอบนะครับกินได้ลำบากขึ้น นะครับแล้วก็เป็นการหล่อลื่นส่วนหัวตัวเองที่สัมผัสกับอากาศมานานเนี่ยเพื่อที่จะได้หดเข้าไปในกระดองได้เร็วขึ้นด้วย นะครับ สาเหตุที่เราเลือกน้องหอยทากนวลเนี่ยเข้ามาเลี้ยงในร้านด้วยเนี่ยก็เพราะว่าเราปลูกเห็ดเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็ดที่เหลือจากการตัดแต่งหรือว่าเห็ดที่มีอายุแก่เกินไปอย่างเงี้ยครับเราสามารถเอามาให้น้องหอยนวลเนี่ยกินได้เพราะในธรรมชาติเลยเนี่ยเขาเป็นศัตรูของเห็ดหลังจากเราล้างน้ำแล้วเราก็จะ มือนุ่มไปเลย <laughs> พวกนี้ครับปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมองเขาเนี่ยเป็นกลุ่มของศัตรูพืชนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีความต้องการในการที่จะกินโปรตีนเข้าไปเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตเนี่ยมากถึง 18% เลยนะครับนั่นหมายความว่าเขาต้องกินตัวของพืชเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับปัจจุบันก็เลยกลายเป็นศัตรูทางการเกษตรของหลาย ๆ ที่ไปนะครับเราก็มองเห็นความสำคัญของเขาว่าถ้าเราเนี่ยนำเขามาใช้ในการกำจัดขยะอาหารภายในร้านของเราเนี่ยขยะในอาหารในร้านของเราก็จะไม่เหลือเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องการโปรตีนมาก
พวกเรากินอาหารได้หลากหลาย ตั้งแต่ใบไม้สด ใบไม้แห้ง เชื้อรา ไปจนถึงของเน่าเปื่อยผุพัง หรือแม้กระทั่งกินหอยทากด้วยกันเอง ซึ่งเป็นการกำจัดตัวที่อ่อนแอตามวิถีของธรรมชาติฮะ
หอยทากมีหลายประเภทเหมือนพวกเราเนี่ยพวกเราบางคนเป็นมังสวิรัติบางตัวเป็นผู้ล่าเลยนะกินไส้เดือนก็มีกินหอยด้วยกันเองอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าวงหอยนักล่าที่มักจะพบตามเขาหินปูนเนี่ยแล้วอยู่ตามซอกตามหลืบอะไรต่างๆเนี่ย เวลามืดขึ้นมาเนี่ยนะมันก็จะ active มากนะครับมันก็จะล่านะครับจับเหยื่อซึ่งเป็นหอยด้วยกันในเปลือกเนี่ยหรือว่าตัวไส้เดือนเล็กๆที่สำคัญคือมันมีวิธีการใช้เท้ามันเนี่ยรัดจับก่อนแล้วก็ใช้ฟันที่เป็นลักษณะเหมือนใบมีดเนี่ยฉีกเนื้ออันนี้คือความสามารถของความเป็นนักล่า
ลักษณะแผ่นฟันของพวกเรามีองค์ประกอบหลักเป็นสารไคติน ประกอบขึ้นเป็นแผ่น มีรูปทรงแบนและบาง เรียงกันเป็นฟันซี่เล็กๆ เป็นแถวเต็มช่องปาก ผู้ที่กินพืชก็จะมีซี่ฟันค่อนข้างป้านคล้ายกับจอบ หรืออาจจะเป็นหยักคล้ายฟันเลื่อย เพื่อช่วยในการขูดและตัดซากพืชเข้าปาก ส่วนพวกล่าเหยื่อจะมีซี่ฟันคล้ายดาบยาว ปลายฟันแหลมนะฮะ และถึงพวกผมบางชนิดจะเป็นหอยนักล่า แต่หอยทากอย่างผมก็มักจะถูกล่ากินเป็นอาหารมากกว่านะฮะ ขนาดว่าเรามีเปลือกไว้ป้องกันตัวเองชั้นหนึ่งแล้ว ก็ยังช่วยอะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะเฮ้ย
ถือว่าหอยทากนี่จะเป็นกลุ่มถูกบริโภคจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังด้วยกัน นกเงือกที่เราอนุรักษ์ลองไปดูไอ้มูลที่เขาปล่อยย่อยออกมานะมีเปลือกหอยทากเต็มหมดเลยนกเงือกก็ยังกินหอยทากเลย
ญาติของเขาเนี่ยอย่างสกุลในพวกหอยเหรียญบาทนะครับ พวกนี้ก็เป็นอาหารของพวกหิ่งห้อยตามธรรมชาติด้วย เราจะสังเกตว่าที่ไหนเนี่ยมีหอยเหรียญบาทเยอะนะครับ มีหอยทากเยอะ ที่นั่นเนี่ยก็จะมีหิ่งห้อยเยอะไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีเจ้าหอยทากพวกนี้ เราก็จะไม่เห็นหิ่งห้อยในธรรมชาติไปด้วยครับ
ฟังข้อดีมาเยอะแยะแล้ว คุณคิดว่าข้อเสียของพวกเราชาวหอยทากมีบ้างไหมฮะ
สิ่งมีชีวิตในโลกที่เกิดมาเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยเหตุบังเอิญนะ มันต้องมีเหตุมีผลของมัน คนก็บอกว่า มันมากินต้นไม้ กินใบไม้เขาอะไรเงี้ยโล่งไปหมดเลยเนี่ยอย่างหอยแอฟริกานี่เรานำเข้ามาเอง กินต้นไม้ปกติต้องยอมรับว่าเดิมพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็กินเขาอยู่แล้วนะต้นไม้มันขึ้นมาเยอะพอมันถูกกินเข้าไปนะในความเสียเนี่ยมันก็แตกอันใหม่ออกมา เพราะอันนี้ผมเรียกว่าไปเป็นวิวัฒนาการร่วมมากกว่าซึ่งทำให้เขาเรียกผสมเกสรบางอย่างนะเข้าไปกินกินกินแล้วมันก็ไปทำให้เกิดการผสมไม่มีใครรู้นะเขานึกว่ามีผึ้งอย่างเดียว นี่ข้อดีนะเป็นตัวไปสร้างระบบนิเวศย่อยสลายระดับหนึ่งก่อนที่จะไปถึงแบคทีเรียอะไรเงี้ยจนทั้งเป็นสารอาหารในดินกลายเป็นฮิวมัสอะไรเงี้ยต่อไป
หลักๆเลยคือเราอยากรู้เหมือนกันว่านอกจากไส้เดือนนอกจากถังหมักขยะ ยังมีอะไรที่เป็นความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเข้ามาแก้ไขเรื่องปัญหาขยะอาหารขยะอาหารแบบไหนต้องเอาไปทำอะไร
ในประเทศไทยก็พบปัญหาขยะอาหารนะครับ โดยขยะอาหารคิดเป็น 64% ของขยะทั้งหมด อาหารส่วนเกินเหล่านี้ ทั้งเหม็นเน่าและถูกทิ้ง สร้างมลพิษที่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม พวกมนุษย์นี่นะ กินแบบทิ้งขว้างกันจริงๆ
ขยะอาหารเหลือเต็มไปหมดใส่ถุงพลาสติกลงไปกับถังขยะ มันก็ไปเป็นภาระคนอื่นต่อเพราะนั้นบางครั้งเนี่ยเจ้าพวกนี้เขาสามารถแพร่พันธุ์ได้อย่างมากมายมหาศาลเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเครื่องมือชีวภาพอย่างหนึ่งที่จะมาช่วยทำให้ปัญหาขยะล้นประเทศเนี่ยมันสนุกขึ้นดีขึ้น ครับเราได้ทำงานที่เรารักแล้วก็ มันก็สร้างสรรค์ด้วย ส่วนมันจะเกิดมูลค่ายังไงเนี่ยมันจะต้องเกิดการให้คุณค่าก่อนว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้ลดเวลาในการทำงานน้อยลงไหมไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้เรามีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นไหมนะครับมันก็ควรค่าแก่การที่จะลองสร้างประโยชน์ในสิ่งที่คนอื่น ไม่ได้ต้องการสิ่งนี้แล้วเรายกมาเป็นต้นทุนในการผลิตของเรา
ยินดีนะครับ ที่ได้ร่วมงานกัน ผมจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด ผมจะกินและก็ย่อยทุกอย่างให้หมดจนหยดสุดท้ายไปเลยฮะ
หอยทากบกต้องมีความชาญฉลาดในการที่จะเอาตัวรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่โลก มีสิ่งชีวิตขึ้นมา 3,800 ล้านปี สิ่งมีชีวิตเกิดดับเกิดดับ ตัวนี้ดับตัวนั้นก็ขึ้นมาแทนที่ ถ้าตั้งคำถามผมว่าถ้าโลกนี้ไม่มีหอยทากเนี่ยผมคิดว่ามนุษย์น่าจะไปก่อนหอยทาก เพราะมนุษย์เนี่ยอายุยังไม่ถึงล้านปีเลยก็ทำลายตัวเองทุกอย่างเลยทำลายสิ่งบรรยากาศในโลกทำลายน้ำแข็งละลายน้ำจะท่วมผมว่ามันตั้งคำถามว่าถ้ามนุษย์สูญพันธุ์แล้วอะไรจะเกิดขึ้นว่าอาจจะดีก็ได้นะโลก
เราคิดว่า สิ่งในดินเนี่ย มันมีประโยชน์เยอะ เพียงแต่ว่าเราจะไปพบมันเมื่อไหร่นะครับเพราะนั้นเราเนี่ยตัวเล็กเสมอธรรมชาติยิ่งใหญ่เรากำหนดไม่ได้หรอกว่าชีวิตนี้ควรอยู่ควรไปแต่เรา control ได้ว่า มันควรจะอยู่โดยมีใครควบคุมกันตามกลไกของธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีศัตรูพืชมากนักถ้ามันมีตัวอะไรที่แปลกปลอมมากนักมันย่อมมีอะไรที่มันมาคานกันแล้วทำให้สิ่งพวกนี้มันสมดุลแล้ว ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับ
หากคุณบังเอิญเห็นผมบนถนนหรือระหว่างทางเดิน ก็อย่าเหยียบผมเลยนะ ผมยังมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้อยู่ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ถ้าผมทำให้คุณรำคาญมากๆ เพราะไปกัดกินพืชผักของคุณเข้า ขอแค่เอาผมไปทิ้งไกลๆก็พอนะฮะ เพราะผมคงเดินกลับมาที่เดิมไม่ได้ภายในวันสองวันหรอกนะฮะ ล้อเล่นนะ